สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกกับการแข่งขันที่ต้องเรียกว่าดุเดือดเลยทีเดียว เพราะว่าทีมที่เป็นตัวเต็งอะไรต่างๆ นี่หล่นหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์หรือจะเป็นฮุนไดซึ่งจริงๆฮุนไดเนี่ยมาตรฐานเขาดีอยู่แล้วแต่ปีนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วก็ทาง ไอ บี เค ที่ผลงานดิ่งเลยทีเดียวจากการที่เป็นเต็งหนึ่งสื่อเกาหลีใต้เขาบอกเลยเองเลยนะครับว่าเป็นเต็งหนึ่งในในก่อนที่จะมีการแข่งขัน แล้วตอนนี้กลายเป็นไฮพาสแล้วก็เปปเปอร์ที่มีผลงานที่ดีมากๆ แต่แน่นอนนะครับอีกทีมหนึ่งที่ผลงานยังไม่แย่แล้วก็เตรียมที่จะได้รับข่าวดีต้องเฮดังๆเลยก็คือจองกวนจาง Red Sparks ซึ่งเป็นทีมขวัญใจของชาวอินโดนีเซียณตอนนี้ชาวอินโดนีเซียก็ยังให้กำลังใจอยู่เพราะว่าเขาเชียร์สาวไทยวิภาวีนะครับถึงแม้ว่าเมกาวตีจะไม่อยู่แล้วเพราะว่าทาง Red Sparks เตรียมได้ตัวหลักกลับมาสำคัญเลยสองคนก็คือวิภาวีสีทองแล้วก็ยอมเยซอนที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ต้องก็คือตั้งแต่บาดเจ็บตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับแล้วก็มีการผ่าก็มีการฟื้นฟูร่างกายหรืออะไรต่างๆรวมไปถึงวิภาวีซึ่งแน่นอนนะครับว่าถือว่าเป็นข่าวดีแต่ว่าผมก็ยังหวั่นๆนิดนึงว่าพอถึงเดือนหน้าแล้วเนี่ยวิภาวีจะพร้อมมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่เธอหายก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็กำลังทำร่างกายอยู่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าเกมเนี่ยก็น่าจะดูเดือดขึ้นเพราะว่า Red Sparks เนี่ยมีดีนี่คือขนาดผลงานก็คือตอนนี้ตัวเจ็บเจ็บเยอะนะครับตัวเซตก็ต้องใช้ตัวเซตสำรองแล้วตัวเซตสำรองก็เจ็บก็ต้องใช้สำรองของสำรองอีกโอ้โหแต่ว่าก็ยังมีตัวที่คอยค้ำยันแล้วก็คอยพยายามประคองก็คือ เอ็ม บี ของเขาที่มีเกมบล็อกที่ยังทำได้ดีอยู่นะครับหัวเสาก็เอาเท่าที่ไหวประมาณนี้นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าได้วิภาวีกลับมาเนี่ยอาจจะเป็นพักเยมินที่จะหลุดออกไปเพราะว่าเกมตบอาจจะไม่ดีแต่ว่าแน่นอนนะครับถ้าวิภาวีมาเนี่ยเก็บกวาดหลังบ้านแน่ๆแล้วก็ยอมเยซอนเนี่ยก็น่ากลัวอยู่แล้ว ตั้งแต่วิภาวีเจ็บไปช่วงช่วงต้นปีนับถึงตอนนี้ก็ถือว่าเอาจริงใช้เวลาเร็วนะครับเพราะเอาจริงก็คือถ้า มารักษาตัวที่ไทย <laughs> คือการแพทย์ของเรากับเกาหลีใต้เนี่ยก็น่าจะพอกันแหละแล้วอาการวิภาวีถือว่าหนักซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าถ้ามารักษาที่ไทยแบบยาวๆเลยจะถึงหนึ่งปีหรือเปล่าแต่ถ้าตอนนี้เลยเนี่ยแล้ววิภาวีสามารถเล่นได้เดือนธันวาคมจริงๆก็ถือว่าไวไม่ครบปีนะครับหรือถ้าเกิดว่ามีเลทไปอีกก็ ยังไงก็ไม่น่าถึงหนึ่งปีก็ถือว่าเขารักษาแล้วก็ดูแลร่างกายของวิภาวีได้ดีมากๆก่อนหน้านี้วิภาวีก็ไปทำโฟโต้ชูตกับเพื่อนๆนะครับแล้วดูจากบรรยากาศถ้าใครได้ดูใน YouTube ของทาง Red Sparks เนี่ยคือวิภาวีเข้ากับเพื่อนๆได้ดีมากๆก็เป็นฤดูกาลที่สามนะครับถึงแม้ว่าบางทีอาจจะอยู่คนละทีมเพราะก่อนหน้านี้วิภาวีอยู่ฮุนไดเขาก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วครับมาคุยกันได้โดยเฉพาะตัวที่เป็นทีมชาติเกาหลีใต้เองนะครับอย่างพวกจองฮอยจงฮยองแล้วก็พักอึนจินรวมไปถึงยอมเยซอนเนี่ยคือยอมเยซอนนี่สนิทกับสาวไทยมาตั้งแต่เนิ่นนานอยู่แล้วตั้งแต่รุ่นหนึ่งที่ พวกคิมนะครับคิมกับทางฝั่งสาวไทยรู้จักกันรุ่นสองของทางเกาหลีใต้ก็รู้จักรุ่นสองของเรา คือข่าวนี้ก็ตั้งแต่ สิบสี่ พฤศจิกายนแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทางเว็บเขาเว็บข่าวเขาเนี่ยมันจัดระเบียบข่าวยังไงก็ไม่ทราบนะครับมันหายากผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกันแต่ว่าจริงๆเห็นข่าวก่อนหน้านี้แล้วก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะมันยังไงกันแน่ <laughs> เป็นข่าวจริงหรือว่าเป็นข่าวปั่นพอมาดูอ๋อโอเคพอมาเจอเนี่ยข่าวจริงนะครับสำหรับกรณีวิภวีจะเดือนหน้านะครับก็มันมีคำว่าจะด้วยอาจจะเลทอีกหรือเปล่าแต่ตอนนี้แข่งไปรอบหนึ่งแล้วถ้าเดือนหน้าก็น่าจะเกือบเกือบสองรอบแหละ เรามาดูข่าวนี้นะครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของโคโววิลิเขาได้พูดถึงยอมเยซอนแล้วก็แบยูนาของไฮพาสนะครับ ยอมเยซอนก็ Red Sparks ที่กำลังใกล้ที่จะกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่ว่าถ้าดูในละเอียดก็มีคนอื่นๆด้วย คือจริงๆก็จะมีนักกีฬาหลายคนที่บาดเจ็บอย่างฮึงกุ้งเนี่ยก็เป็นอีโกอึน ตัวเซตนะครับก็ถือว่ามีเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันที่ทำให้ฟอร์มของฮึงกุ๊กไม่ดีนะครับ อีโกอึนก็บาดเจ็บแล้วก็ การที่เธอจะกลับมาเล่นได้ตอนไหนเนี่ยก็ยังไม่รู้ด้วยนะครับยังไม่แน่นอน ส่วนยอมเยซอนนะครับจากการที่สู้ดุเดือดกับทางฮึงกุ๊กเมื่อฤดูกาลที่แล้วจนถึงเกมห้าเลยทำให้ยอมเยซอนเนี่ยก็คือสังขารนะครับลากมาอันนี้ก็เลยเจ็บ นะก็แต่ก็เรียกว่าสวมวิญญาณเต็มที่แล้วนะครับมีการบาดเจ็บตรงหัวเข่า ส่วนวิภวีสีทอง นี่ครับซึ่งก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าเป็นเอ็นไขว้หน้า ก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกัน อันนี้ก็พูดถึง Red Sparks แล้วนะครับซึ่งก็จะมีคนหนึ่งคือแจนาคิมเขาบอกว่าในสามคนนี้นะครับแจนาคิมน่าจะเป็นคนแรกที่จะได้กลับคืนสู่สนาม ดังนั้นถ้าได้ แจนาคิมกับคิมแจนากลับมานะครับก็น่าจะช่วยช่วยโซยอนได้เยอะ เรียกว่ามีตัวเซตให้เลือกมากขึ้นนะครับหลังหลังจากนั้นก็จะเป็นการหวนคืนสนามของยอมเยซอนแล้วก็วิพีวีที่ก็กำลังจะเกิดขึ้นนะครับใกล้แล้วประมาณนี้ ซึ่งทาง Red Sparks ครับ ก็ได้บอกชัดเจนโดยโดยตัวแทนนะครับเป็นเจ้าหน้าที่หรืออะไรนี้แหละ บอกว่าทั้งวิฟีแล้วก็ยอมเยซอนจะกลับมาเดือนหน้าแหมเรียกว่าน่าสนใจมากๆโดยยอมเยซอนก็กำลังฟื้นฟูร่างกายหลังจากผ่าตัดที่หัวเข่าขวานะครับตอนที่จบฤดูกาลแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่ขณะที่วิภวีก็ ใกล้เสร็จสิ้นการฟื้นฟูร่างกายแล้วเช่นกัน แล้วก็เตรียมตัวที่จะ ที่จะเล่น มาปิดท้ายด้วยอาการบาดเจ็บของแบยุนนานะครับ ซึ่งก็บาดเจ็บในนัดเปิดสนามเจอกับเปปเปอร์แล้วก็หายไปเลยครับแต่ว่าหลายคนบอกว่า ถึงแม้แบยุนนาบาดเจ็บแต่ว่าอีจียุนซึ่งสูงนะครับทำหน้าที่ได้ดีมากๆแต่ถ้าใครสังเกตให้ดีก็คือเกมบล็อกของอีจียุนก็ดีเพียงแต่ว่าอาจจะหลงด้วยที่ประสบการณ์น้อยแล้วก็สูงๆแบบนี้นะครับปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์การตบยังไม่สูงมาก ขณะที่ฮึงกุ๊กพิงสไปเดอร์นะครับอีโกอึนตัวเซตเนี่ยก็กำลังฟื้นฟูอยู่จากอาการบาดเจ็บที่หลังนะครับ แล้วก็ยังไม่แน่นอนว่าจะกลับมาตอนไหนนี่ก็เป็นข่าวของโคโววีลีเกี่ยวกับนักกีฬาที่บาดเจ็บ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ